อะไร
คือรุนแรงแท้
โอ้พี่มักซาดิส
อันซาดิสกับว่าดอกมันเป็นขึ้นหยาหยาแข็งแข็งแท้
กะหยาละเนาะพี่ฝังมุก
อันเดี๋ยวก่อนอันฝังมุกมันเป็นจังสี่ติ
มันเป็นลืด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 จุดลา
โอ้ เอาออกจาก2 เม็ดบ่ได้บ่
อย่าสอไหลทอ ข้างให้พี่แน่พี่ใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้ อยากให้น้องปวดข้าง
ครับ
โอ้ได้เลย โอ้ โอ้เย่
ข้างญี่ปุ่น
โอ้ my god ฮักกี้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 
ญี่ปุ่น
โอ้ บ่ไหวแล้วพี่
ยัง
มาสวนลิ้นกันซะมา
สวนกับสวนมา
หมองมันแล้วเอาจุ๊บจุ๊บ
พี่ก็อยากสวนผู้เดียว
อีปอบมึงเอ้ย อีแก
เนี่ย
มึงออกมาตอนไหนฮะ
ก็ออกมาแต่ฝังมุกคุณเลย
กูก็ว่าอยู่มึงก็จังเป็นจังสี่วะ มึงแลนออกมาเห็นอย่างเอา
มึงเช็ดหยังเหรอ
กูสิล่อขาของเขา
โอ้ย นี่สิมาเซิ่งมนุษย์มึงกับบ่เบิ่งเจ้าของแน่
ไม่เป็นอย่างจังสีเซิงบ่ได้
บ่เบิ่งปากเจ้าของแน่แล้วเบิ่งซีนหมาเน่าข้าเขียวอย่างมาสีแฟน
เออ
แบ่งฟันออกก่อนมา
อีแก
ไม่หนัง
อีห่านี่เล่นโซกระปรกนะมึงนี่เนาะ
สกปรกอย่าง
มึงเอาหยังออกมาเนี่ย
แบ่งสีฟันยัก
เอาแปรงสีฟันจังไหนคือจังเป็นจังสี่ เมียนเบิ่งไปเบิ่งมามีหอดในบักพริกเปียกแอะ
มันไม่ได้บอกพริกแต่ไม่ฮอนหมอยหลวงปู่พุ่นละนี่
นี่อย่าเอามาเล่นตัวที่ตัวแดนพะนั่นเอ้ยไอ้แจ๊ค
มา ฟัน ไม่อยาก
นี่ห่านี่เศร้าไปออกไป
ใส่กันได้ทุกยินวัน
ไปเข้าไป
แต่มือเช็ดอ่ะ
มึงมาสอดูกระดอกกระเดียผมกูยังคงกันอยู่
มึงจะไปเสร้างมนุษย์จังได
เป็นยังจังสีเสร้างบ่ได้ก่อน
มนุษย์คนนี้มันหำน้อย อากาศหนาวๆจะจีหำหดทอดักแด้เดี๋ยวนี้
ดีติแก
อีหลีมึงมาเบิ่งเจากของแน่มนุษย์หำ
มันดูถูกเด้อ
ฮะ
ดูถูกเด้อ
กูได้ยินว่าเลี้ยวซ้ายน้ำเด้
มันเสื่องบ่ได้
มันเป็นหยัง
มนุษย์หำน้อย
ว้าน้อยกระซ้ำเขากูไม่มีที่ก็แล้วกันละ
มีวิธีหยังแล้วมึงหีมึงโบกว่ามันสั่งฮะ
อีห่านี่เบ้าหล่อนให้เนาะ
เอาสิไปเสื่อง
แต่ยังมากูมีวิธีอยู่ข้ามันหน่อยกูก็สิเงียงให้มันไงขึ้นไงขึ้นไงอังลางขึ้นเป็นบอกมึงว่า ว่าจะกูก็เชิงได้แน่นอน
อีหลีบอก
เออ
เพื่อกูน้ำเด้อ
ไปเข้าไป
สองดอกเด้อ
เออไปรอด
อีหลี
พี่ไพ่ค่ะ อย่าไปสนใจมันเถอะพี่ไพ่ มักกันรถเนาะ
มักบ่ได้ดอกบ่ได้อยู่ในสเปคแม่เนาะ
บ่อยู่ในสเปกผัดไว้ละสเปกพี่ไพ่เป็นแบบไหนพี่คะ
มักคนขายาวๆดากใหญ่
โอ้โห โอ้โห
ๆหน้ามนๆปอมๆตาน้อยใหญ่ๆนั่นแหม
คือผู้ใดก็
<laughs> คือแอนอรดีนั่นนะ
มักแบบนั้นกับบ่บอกมันสิไปงานอีหยังพี่ไพ่ขาพี่ไพ่ก็ลองหลับตาลงแล้วก็จินตนาการไปเลยว่าถ้าหากพี่ไพ่มืนตาขึ้นมาแล้วน้องหมุดก็ดีที่สวยสดงดงามแบบนั้นบอก
แม่นบ่ล่ะบ่แม่นหลอกให้เขารับตาเราสิหาวิธีจับเรากินบ่เหรอ
ว้ายว่าเป็นแบบนั้นแน่นอนเบคะ พี่ไพ่หลับตาไว้นะเบคะ
หลับแล้ว
หลับไปนะอย่าป่ามืนเด้อ
หลับแล้ว
หลับไปหลับไปหลับ
นางผีเสื้อ ปล่อยเราไปสา เราจะกลับขึ้นเมืองมนุษย์ นางผีเสื้อ
พี่ไพ่ขา พี่ไพ่ ลืมตาขึ้นดูดูเพคะเด็ดพี่
ตกตะลึงจนตาค้าง ในระหว่างความสับสน พี่เป็นคนเธอเป็นยักษ์สิมากันบ่มีใด
มุมฉันยังบ่สวยติเพคะ
งามปานใดบ่านซ่อนนอนนำได้คือเก่าปล่อยพี่ไปเสียเถิดเจ้าอย่ามาไกลพี่ละแวงงามปานใดก็ยักษ์คือเก่าล่ะ
ความหักแทงห้ามบ่ได้น้องสิขาดใจตาย ความมักหลายบ่ยอมถอยบ่ปล่อยวางให้มังเอา ตกลงเอาพนังสอนเป็นเมียสิได้ ปอง คนอีหยังสร้างมาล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 า
คุณนายบ่แม่ คุณน่ะ
ผู้ชายอะไรล้อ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 พี่แตกพี่แตกอันนั้นสำแขนหรือเปล่า อันนั้นสำขาหรือเปล่า ไม่บายบังแล้ว
แพงกายมาหรือไม่ใส่นิสัยเก่าอยู่
ขันบ่ได้อยู่สอนก็ลองคอนคิดเบิ่งเอา
ตั้งสติจังคอยเว้า ย่านนางเบื่อแล้วมันมาอ้างแนวว่าเธอเป็นนางอยากบัดเบื่อมาสิกินอาย
บ่เบื่อแน่นอนเพคะ
ลอยตายใจแล้วสิหักหลังทำลายพี่
น้องนี่หักอีหลีขอสัญญาบ่เปลี่ยนปิ่นทวินรวมห่วมพนัง ขอสาบานก็ได้อ้างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้าน้องผิดสัญญา ให้เท้าตายไว้สิ้น ให้ฟ้าดินทำลายสิขอตายย้อน มือพี่ หักอีหลี
เอ้า
หักกว่าดินกว่าฟ้า
โอ้ยแต่เมียก็บ่เคยเฮ็ดใส่เด้อทานนี่ สั่นขนใส่เฮาพร้อม
สัญญาแล้วบ่เปลี่ยนคำ น้อพี่เอ๋ย
หมายก็ว่าเป็นตายลายดีจึงไดนางผีเสื้อสมุทรจะต้องให้เล่าเนี่ยย่อมเป็นผัวของเธอให้ได้แมนบอ
เพคะ
แปลงกายเมื่อแล้วก็พ่อจับพ่อบายพ่อบึงพ่อแย่งอยู่ เราตกลงย่อมเป็นผัวของเธอก็ได้ แต่นางผีเสื้อจะต้องให้คำมั่นสัญญาว่าถ้าเกิดว่ามือใดมือหนึ่งผิดใจกันหรือบ่พ่ออกบ่พ่อใจขึ้นมาเนี่ยห้ามจับเล่ากินเป็นอันขาด
ตกลงเพคะเด็ดพี่หม่อมฉันเนี่ยจะบ่กินบ่ขาพระองค์โดยเด็ดขาดแต่ถ้ามือหนึ่งมือใดหม่อมฉันหิว จนอดบ่ร่นทนบ่ได้หม่อมฉันก็จะกินอีวึงแทนดอกเพคะ
อ้าวคือเว่ามาหมาสั่นบัน
เป็นหยังล่ะ
จ้างมึงกะตัดกูว่าเข่าเด้อ แต่จะบักยกกะตัดกูว่าเข่าเด้อ
อีเถ่านังหยาบ
ไปสมุนทั้งหลาย ในเมื่อพวกเราลงเรือลำเดียวกันมาแล้วเราตกลงเอาเมียอยู่ในเมืองยักษ์เนี่ยเป็นผัวของนางผีเสื้อสมุทรพวกเจ้าจะต้องหาเมียในเมืองยักษ์คือกันคันหาว่าได้หาเมียเมืองบัวขาวนี่ก็ได้สนใจมั้ล่ะ แต่พุงเงินหลายๆนี่หน้าเวทีเนี่ยเวิ้ง
เพคะ
อยากได้บ่ผัว
ก็อยากลองเบิ่งอยู่ล่ะบ่เคย
กันบ่มีผัวมีเมียมันสิอยู่บ่ได้นั่นพวกผีนำทั้งหลายเป็นผัวของเจ้าทั้งหมดเลย
ต้องเอา
เอาบ่ล่ะ
เอ้
ยกให้เจ้าผู้เดียวเลยเบิง
ลงไปเหนียวมึงมาหากูเด้ออยู่ฟังน้ำเด้อ อาบน้ำไปบักนี้
บ่ทันได้อาบแต่มื้อก่อนครับ
ก็ย้อนมาเป็นกูเหม็นปลาแดกเลย
ขอเสียงคนบ่อาบน้ำมาฟังลำแน่จ้า
อย่าไปซี่เรียกน้ำน้ำน้ำหนองพี่น้อง ตั้งแต่กินกับพ่อแห้งแล้วรักษาสุขภาพ คือยังผมนี่อาบน้ำบ่ได้นี่ไข่โลด รักษาสุขภาพเพราะอย่าไปอาบน้ำแล้วมันสิไข่สิหนาว